ทะเป็นพ่อของแผ่นดินถิ่นไทยนี้ ทรงเป็นที่เทิดทูนไว้เหนือเศียร ทะทรงนำไพร่ฟ้าด้านความเพียร ให้บทเรียนให้ตัวอย่างต่างไตร่ตรอง ทรงค้นคิดทรงตรากตรำย่ำทุกที่ ทรงเป็นที่ศูนย์ดวงใจไทยทั้งผอง ทรงเหนื่อยหนักเพื่อประชาทุกเหล่ากอง ทะทรงมองพัฒนาทั่วฟ้าไทย โครงการหลวงโครงการราษฎร์ทุกถิ่นที่ ทะทรงมีเมตตาช่วยแก้ไข ทุกปัญหาใหญ่น้อยทรงใส่ใจ น้ำพระทัยท่วมท้นด้วยเมตตา ห้าธันวามหาราชมาบรรจบ ทรงผ่านพบชาวประชาต่างหรรษา ขอพระองค์ทรงเกษมทุกเวลา ข้าไพร่ฟ้าขอน้อมถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกิตธัญญาวาจาดี รองประธานสตรีวัยก้าวหน้า พร้อมสมาชิกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย